สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นชุดเสื้อฝานะครับ ใส่กับ Mio Fino Nuvo ตัวเก่า Nuvo MX นะครับ ตัว 115cc นะครับ รุ่นคาบู ชุดนี้ลูกค้าสั่งมาเป็น ไซส์ 54 มิลนะครับ 4 วาล์ว เรามาดูอุปกรณ์ในชุดกันนะครับ เสื้อสูบนะครับ ตีปอก 60 มิลนะครับ เป็นปอกหนา ฝาลูก 54 มิล ลูกสูบผมใช้เป็นเกรดแท้นะครับ ลูกค้า request มาแบบนี้ ปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ แต่งกระโปรงให้ ลูกสูบเป็นสลัก 14 นะครับ มีบูชปลายก้านให้เรียบร้อย มีชุดแหวนชุดสลักกิ๊บล็อก มีมาครบในชุดนี้นะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับก็จะเป็นชุดฝา4วาล์วนะครับ เป็นฝา4วาล์วสำหรับลูกเล็ก มีคอลีดมาด้วยนะครับตัวนี้ ฝาลูกเล็กหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เซ็ตหลังวาล์วให้เรียบร้อยครับผม มีแหวนรองสปริงวาล์วให้4ตัว ต่อมานะครับ ฝาปิดข้างนะครับ ประเก็นชุดบน หัวเทียน ประเก็นดินเสื้อแท้นะครับ ประเก็นฝาสูบทองแดงนะครับ กระเดื่องสำหรับ4วาล์วนะครับ เล็บม้า สปริงวาล์ว ฝาปิดแคมนะครับ ไว้เล็บม้า แกนกระเดื่องนะครับน็อตต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการที่ใช้ฝานี้นะครับ ซีลก้านวาล์วนะครับ4ตัวนะครับ แคมแต่งนะครับ สำหรับฝา4วาล์วตัวนี้โดยเฉพาะ พร้อมลูกปืนตัวนอกตัวในมาครบนะครับ ชุดนี้นะครับใส่กับชักเดิมได้เลยนะครับ เหลือแต่ลูกค้าไปไล่คาบูแล้ว แข้งเดิมไม่ต้องควานนะครับ ง่ายๆเลยชุดนี้ ประกอบดันโลกันได้เลยครับผม ท่านใดสนใจอยากจัดเซ็ตขนาด 54 56 57 58 59 60 ถึง 66 69 ก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 090-041-7151 นะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube TikTok ไลน์ก็จะเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ DK อะไหล่แต่ง ตัว D ใหญ่ตัว K ใหญ่นะครับ เว้นวรรคแล้วก็มีคำว่าอะไหล่แต่งครับ อย่าลืมสังเกตเบอร์โทรก่อนนะครับ เบอร์โทรผมใช้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 090-041-7151 วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ